ปรากฏว่าอ้าวอย่าเปลี่ยนช่อง ขอแล้วตั้งแต่ต้นรายการ
เอออย่าเปลี่ยนอย่าเปลี่ยน
นี่ช่วงที่อย่าเปลี่ยน
โห โคตรมาเฟียเลย
ปรากฏว่า
ครับผม
คุณมาเป็นพรีเซนเตอร์อันใหม่ของไฮร่าบลู
ใช
นี่
่
อ่านี่
ค่ะ
เข้ากันตรงๆอย่างเงี้ยต่อไปเนี้ยไม่แอ๊บ
เออ ครับ
เอออย่าไปแอปเลยเอา
แล้วเหนื่อย
product
จริง
จริง
ใครก็ไม่รู้นะ product ใคร
ถูกต้อง
นี่ไง
เออ
เป็นของอดีตสามีมาตู
เพื่อนสนิทคุณมดดำ
คุณ คุณพูดอย่างนั้นได้ยังไงอ่ะ
นี่ก็แบบ
นี่ ปรากฏแกรู้ไหมว่าฉันแค้นครีมมันนี้มาก
ทำไมอ่ะ
ทำไม
มันหลอกฉันพูดทุกครั้งเลยเวลาไอ้ครีมใช่ไหมเพราะฉันเนี่ยเป็นคนไปเริ่มต้นกับมันตั้งแต่แรกที่ญี่ปุ่น
อ่า
อ่า
แต่มันดีนะเอาจริงๆ
มันดีจริงๆ
ดีดี
เอาไม่เอาเอา
ที่พามดไปไง
เออ
พูดแบบไม่ได้หมายความว่าที่เขาจ้างเรามานะแต่แค่จะบอกว่าเราเป็นในฐานะที่เราเป็นคนใช้อ่ะ
เออ
อืม
อืม
เอารู้สึกว่ามันดีจริงๆ
อ่าฮะ
เพราะว่ามันซึมง่ายแล้วช่วงเวลาที่ผ่านมาเอาปกติดารา
อืม
นักร้องเข้าคลินิก
อืม
อืม
โควิดมาคลินิกปิด
ถูก
ไปไม่ได้ตอนนี้หัตถกรรมอะไรบนครึ่งตัวบนไม่ได้เลย
ใช่ ไม่ได้เลย
ไม่ได้สิ
โอเคแต่ว่านวดได้นะ
ไม่ได้ไอ้ตัวเนี้ยมันแบบว่าเป็น water cream
ใช่ water cream ซึมง่ายไม่เหนอะ
ค่ะ
อืม
แล้วก็ถ้าเกิดว่าแบบมันทาเช้าเย็นใช่ไหมแต่ถ้าเกิดว่าใครที่แบบเจอแดดหน้าพังๆมา
อืม
แช่ตู้เย็นพอกไว้เป็นแบบ overnight mask ได้เลย
โอเค
อืม
เป็น sleeping mask อย่างที่บอกกันบอกว่าไอ้ตัวเนี้ยทุกอย่าง ingredient ทั้งหมดนะฮะมันเป็นสูตรในห้องแลบของประเทศญี่ปุ่นจริงๆเลย
ครับ
ใช่ดีดีจริง
คือทำมาหมดเป็น water cream ที่แบบว่า ครั้งตอนแรกฉันไม่เชื่อ
อืม
มันพาไปดูปุ๊บมันเป็น ไปตอบโจทย์ตรงนี้ว่าเราใช้ sleeping mask กันใช่ไหมเราใช้ครีมกันใช่ไหมเขาบอกไอ้ตัวเนี้ยมันเป็นครีมที่แบบ
อืม
water ที่จะเติมน้ำเติมน้ำ
ใช่เติมน้ำให้ผิว
อ๋อ
ใต้ผิวให้เรา
ครับผม
อืม
ซึ่งหลังจากที่ออฟใช้ความเปลี่ยนแปลงมันคืออะไรบ้าง
ก็บลูมขนเอามันก็มันก็กระชับขึ้น
เมื่อก่อน
เล็กลง
เออเมื่อก่อนไอ้ออฟรูขุมขนกว้าง
ตรงเนี้ยตรงเนี้ยมันจะกว้างนิดนึงใช่ไหมฮะแต่ว่าเดี๋ยวปัจจุบันเนี้ยพอใช้ใช่ปะ
เออ
ดูมขนมันเนียนกริบแล้วก็คือผิวของเราอ่ะผิวของออฟอะมันไม่แห้ง
อ่า อืม
อืม
มันก็จะชุ่มชื้นแล้วก็ตื่นเช้ามาสังเกตได้เลยเลย มันจะมีความแบบมีน้ำมันมีความฉ่ำๆแต่ว่ามันไม่ได้มันนะแต่ว่ามีความฉ่ำวาวอยู่
อืมอืม อืม
อ๋อ
ที่บริเวณใบหน้าค่ะ
โอเค
ซึ่งเขาบอกเลยว่า Hirablue ตัวนี้เป็นลิขสิทธิ์ตัวเดียวเลยนะอย่างที่บอกว่ามันเป็นใช้ sleeping mask ได้
ค่ะ
โอเคละอย่างที่บอกว่าตัวเองรู้เรื่องครีมตัวนี้เยอะเพราะฉันเห็นตั้งแต่
ครับ
day one
อืม
เลิศ
ในห้องแลบมาเลยแกหลอกกูไปบาร์โฮส
อืม
<laughs>
อ๋อหลอกว่าไปบาร์โฮสเหรอ
แล้วไปบาร์โฮสจริงๆ
เออไป
แล้วแล้ว
อ๋อเหรอ
จริง
นี่ก็เลยไปด้วย
ไปบาร์โฮสจริงๆคือ
เออ
อ่า
ฉันแกคิดว่าคนอย่างฉันเคยหยุดงานไหม
อ่าฮะ
ไม่เคย
ฉันไม่ยอมหยุดงานอีกตัวคุณแม่คุณแม่ต้องไปแล้วส่งรูปมาฉันดูไปบาร์โฮสไปอู้ไปแดกฟรีแล้วมีเกียรติก็ต้องไปอ่ะเนาะเข้าใจปะล่ะ พาจะไปเที่ยวอยู่สามวัน
ครับผม
ไปอยู่ห้องแลบเนี่ยห้าวัน
อ่า
ห้าวันจริงๆแล้วมันก็เป็นเรื่องวัตถุดิบที่แบบว่าเฮ้ยมันทำยังไงก็แล้วแต่คนเราอายุมากขึ้นมากขึ้นเนี่ยผิวน้ำมันจะหมดมันจะเริ่มย้วยลงไอ้ตัวนี้เวลามาสก์ปุ๊บคุณไม่ต้องไปเติมอะไรเลย
ใช่ใช่ใช่
อ่า
เขาบอกว่ามันเติมให้หน้าใสเหมือนเด็กได้อีกครั้งหนึ่ง
อืม อืม
หน้ามันจะอิ่ม
ยกกระชับด้วยไหม
เออ
หน้ามันจะอิ่มขึ้น
อืม
หน้ามันจะอิ่ม
ด้วยครับ
ครับผม
ขึ้นพี่ จริงๆใช้นานแค่ไหนกว่าออฟจะเห็นผลตัวนี้
อ๋อจริงๆไอ้กิฟมันให้เขามาตั้งแต่แบบกระปุกแรกตอนนู้นน่ะประมาณแบบปี ปีที่แล้วอะปลายปีที่แล้วอะเออช่วง
อืมอืม
ก่อนปลายปีที่แล้วอะ
ค่ะ
รับรองใช้ปุ๊บดี
อืม
ดีเลย
ดีดีเลยมันเห็นผลเลยอะมันรู้สึกได้จริง
รู้สึกได้ อือฮึ ครับผม
จนมาเป็นพรีเซนเตอร์เขาแล้ว
ๆใช่ค่ะ
อันนี้ไงพรีเซนเตอร์ของไฮร่าบลู
อ่า